อ่าต่อไปนะครับฟอร์มนี้จะมีสเตตัสด้วยอาจารย์ก็จะเพิ่มเข้ามาเลยเพราะว่าสเตตัสเนี่ยแอดเข้ามาได้เลยสเตตัสสตริปแล้วก็เพิ่มลาเบลเข้ามาอันหนึ่งพิมพ์ข้อความเท็ว่าสเตตัสนะครับเพื่อความสวยงามนะตัวนี้นะอ่าแค่นี้พอแล้วนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มไอคอนได้เนาะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงอิเมจแต่ว่าอาจารย์แค่นี้พอนะครับผมเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยมันเหมือนกันเนาะอ่ะต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Data Grid View นะ Data Grid View ลากลงมาเลยเนาะเดี๋ยวตัวทูดบอกพิมพ Data อ่า Data Grid View ลากเข้ามาเลยนะครับก็จัดเรียงได้ตามต้องการเลยว่าจะให้อยู่จุดไหนนะเนี่ยเรารากคลุมแบบนี้ได้นะเห็นว่ามีช่องว่างแบบนีนะ้เนาะใช้ลูกศรบนแป้นคีย์บอร์ดร่วมด้วยได้เนาะอย่างนี้อาจารย์ก็จะพยายามแบบนี้ ให้มันชิดที่สุดนะเพื่อเพื่อความสวยงามนะครับตัวนี้เนาะแล้วอาจารย์ก็ลากให้มันเต็มประมาณนี้ก่อนเพราะว่าจะมีคอนโทรลด้านด้านขวาตรงนี้ด้วยเนาะอ่าปรับประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนแล้วก็ปรับตัวแบ็กแบ็กกราวด์เลอร์นะเป็นสีที่ต้องการนะครับอาจารย์ใช้วินโด์ขาวแบบนี้เนาะในส่วนตัวนี้ ลูกศรมุมบนขวาเนี่ยกดเข้าไปปึ๊บเนี่ย enable a d d i n g ไม่อนุญาต enable editing ก็ไม่อนุญาต delete ก็ไม่อนุญาตนะเพราะว่าเราจะเขียนโค้ดเองนะตอนนี้ก็ปรับ,บตามความเหมาะสมนะครับผมนะ,อะโอเคต่อไปนะ,ะอาจารย์จะขยับตัวน,นี้นินดนึง property window เนี่ยอาจารย์ลากมาข้างๆตัวน,นี้เนาะเนื่องจากว่ามันจะมีตัว ลาเบลแท็บล็อกนะแล้วก็มี p i c เจอร์บ x อเนาะอาจารย์เซฟก่อนอาจารย์จะดูว่าในฟอร์ม Product management มีอะไรให้เรายืมบ้างเนานะตรงนี้ก็มีเฉพาะตัวนี้ลาเบลแท็บ็อกใช้2ชุดอาจารย์ก็ปีใหม่แบบนี้เนี่ยอาจารย์เลือก2ชุดใช่ไหมคอนโทนซี Ctrl c, นะแล้วนำมาวางเลยปุ๊บแบบนี้แล้วอาจารย์ก็จะทำการวางประมาณนี้นะนี่ นี่นะครับบางอย่างที่มีอยู่แล้วก็ไม่จําเป็นต้องแอดเข้ามาใหม่นะก็ปี้ได้เลยนะครับนะเปลี่ยนลาเบลตรงนี้เป็นต้องเทคตัวนี้นะเป็น category name นะชื่อหมวดหมู่นะครับ t ทคบ box ก็เปลี่ยนชื่อเลยเป็น category name นะ category name t ทคบ box นะครับตัวนี้เป็น description นะ คํำอธิบายแล้วก็ text box เปลี่ยนชื่อให้สอดคล้องการเป็น d e s c r i p t i o n text box แบบนี้นะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวราค่อยมาปรับเนะาะอ่เพิ่มตัว picture box ก็มานะครับอ่า s e a r c h picture box รูปภาพเนาะตัวนี้แสดงรูปภาพวางอะไเตรงนีนอ้อาจารย์จะปรับตรงไ i z e mode ตรงนี้เนี่ยมุมบนลูกศรมุมบนขวาเนี่ย ปรับเป็นสเตรทให้มันเต็มจอก่อนเนาะให้มรูปภาพมันเต็มนะครับจากนั้นก็ปรับขนาดเลยนะตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนอเดี๋ยวค่อยอยมาปรับแต่งเรื่องขนาดแรงต่างให้สวยงามเนาะอาจารย์ก็จะพื้นเบือเ้องต้นประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวให้มันเท่ากันก่อนอ่าได้แล้วพิจิร์บอกหนึ่งไม่ได้เปลี่ยนชื่อเนาะตัวนี้เพราะว่ามีอันเดียวนะครับจะปรับอะไรบ้างตัวนี้จะปรับตัว property back อ่า border เนี่ยอาจารย์อาจจะเป็น fix single ไหมอ่าก็ปรับได้เลยนะนี่ border style เราเลือกได้ fix 3D กับ fix single กับนันนันก็คือค่าเริ่มตนม้นเมื่อกี้อาจารย์เลือกเป็น fix single แล้วกันนะโอเคมาถึงจุดสุดท้ายแล้วก็คือปุ่ม2ปุ่มนะอาจารย์ add มาเลยก็ได้นะ button สองปุ่มลากมาเลยปุ่มแรกสําหรับ browse หารูปภาพนะครับปุ่มที่2ลากเข้ามาเหมือนเดิมนะ สำหรับการเคลียร์รูปภาพนะครับปรับขนาดได้ตามต้อง,งการนะนี่อาจารย์ปรับให้ดูแบบนี้อ่าถ้าต้องการให้มีความเท่ากันเนี่ยเราก็เลือกตัวหนึ่งก่อนใช่ไหมแล้วก็กดตัวที่2นะแล้วก็บอกว่า make same make same w i t h อ่า make same h i g h ตัวนี้เขาก็จะเท่ากันเนาะอ่า ลากไปมาได้แบบนี้นะปุ่มแรกสำหรับการคลิเอ,อเลือกรูปภาพเนี่ยเราเราพิมพ์เขาว่า browse ตั้งชื่อนะ browse button browse button ข้อความก็คือ browse ตรง text ตัวนี้ใช้สำหรับการเคลียร์รูปภาพเนาะเราก็ตั้งชื่อว่า clear button ข้อความว่าง่ายๆ clear อ่าประมาณนี้ต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรไหมนะครับคนนี้เป็นฟอนต์ลาย H H E G ใช่ไหมนี่ๆชื่อนี้นะอ่าเราเปลี่ยนด้วยไหมก็คลุมทั้งสองอันแล้วก็เลือกตัวนี้เนาะพิมพ์กันไปว่า H E G อ่าใช้ฟอนต์ที่เราต้องการเลยนะอาจจะเปลี่ยนประมาณนี้ประมาณทักสิบไหมอ่าลองประมาณนี้ก่อนเนาะนี่ๆๆนะขนาดนี้เลยนะอกครับ ต้องการความสวยงามไหมนะครับก็เพิ่มไอคอนเพิ่มรูปภาพให้กับปุ่มนะกดกดที่ปุ่มนี้ก่อนแล้วก็เลือก image นะเนาะ browse หารูปภาพเหมือนเดิมง่ายๆนะทำเหมือนเดิมเลยนะครับ import ก็มาเหมือนเดิมอาจารย์จะใช้รูปเนี่ยจะใช้รูปแบบนี้ก็ได้นะพบสีอะไรเนี่ยนะแต่ในที่นี้อาจารย์จะใช้รูปนี้แล้วกันนะรูปภาพตัวนี้เนาะยี่สีพิกเซลดูก่อนอ่ากำลังสวยเนาะ อีกอันนึ่ง่มเคลียร์ไปที่เม e แล้วก็เหมือนเดิมบราวแอดมาเหมือนเดิมเนาะเคลียร์เนี่ยอาจารย์จะใช้รูปกากบ,บาทแล้วกันเนาะแบบนี้นะเคลียร์คือลบยิบสี p พิกเซลเหมือนเดิมอ่าคลุมทั้ง2องปุ่มนี้เพื่อที่จะจัดเรียงตัวไอคอนให้มันอยู่ด้านหน้านะครับไปที่คลุม2อ,อันแล้วก็เลือกเทคอลายเป็นอ่าตัวนี้ตัวนี้เทคอิมเมจเรลเชันเหมือนเดิมนะ Image Before Text นะจุดที่จะต้องปรับเพิ่มเติมนะตัวนี้ก็จะมีมันมี2จุดก็คือ Image Align กับ Text Align อาจารย์จะเลือกปรับตัวนี่ปรับตัว Text แทนเนาะ Text อาจารย์ใช้นี่ Middle Right นะครับในส่วนของ Image อาจารย์ไม่ต้องปรับนะเลือกเอาอนะครับผมนะตัวนี้นะ อทีนี้ว่าถ้าสองปุ่มนี้มันเล็กมันใหญ่อย่างไรเนี่ยเราปรับได้ไหมเนาะปรับตามความเหมาะสมเลยเนาะการทำงานกับปุ่ม b r ราว e จะต้องมีตัว open file dialog นะครับเพื่อที่จะมาเปิดหารูปภาพใช่ไหมนะครับเราก็เพิ่มเข้ามาเลยตัวนี้ open พิมพ์เข้ามา open เข้ามาแล้วเนะาะลากมาบนฟอร์มนะเขาก็จะโดดอยู่ข้างล่างนี้เนาะชื่อ open file dialog หนะครับ เซฟโอเคต่อไปเราก็จะมาเก็บตกความสวยงามน,นิดนึงเนาะอ่ในส่วน data g r i d view ตัวนี้ในส่วนความกว้างอาจารย์จะปรับนิดหน่อยลากลงมาด้านล่างเนาะตรงไซ้ยเนี่ยวิ h อาจารย์ปรับ923เนาะประมาณนี้แล้วก็พวกคอนโทรลเหล่านี้ก็จะขยับไปนิดนึงประมาณนี้เนาะแล้วก็ ปรับขนาดเลยเนาะตัวนี้อ่าใช้ลูกศรช่วยได้นะครับผมนะ p i c t u r e ์บอนะตอนนี้ขนาดตรงซ้ายนี่ปรับได้เลยนะครับอาจารย์จะปรับประมาณ200คูณ200เนาะตัวนี้วิดส200ไฮ200ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ไอ้พวกนี้ก็ ปรับขนาดให้มันเท่ากันกับ picture b บ x ประมาณนี้เนาะเราเราจะได้ขยับที่หลังได้นะว่าประมาณไหนเนะาะทีนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันควรจะมีการปรับขนาดพวกปุ่มต่ตางๆนี่เนาะตัวน,นี้200คูณ200 ตัวนี้เราอาจจะขยับอีกเนาะอัน,นเดียราอาจารย์จะลองขยับตัวแบบนี้ดูขยับตัวนี้ไปด้านซ้ายก่อนอ่าประมาณนี้แล้วก็ค่อยขยับขนาดของฟอร์มไม่ให้มันเยอะเกินไปอย่างนี้เห็นไหมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคับตรงนี้นะครับจากนั้นก็ความห่างอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถลากวางได้เลยแบบนี้เนาะการออกแบบนี้ไม่จําเป็นต้องทําตามนะหมายถึงว่าเราต้องการไซส์อื่นที่ไม่ใช่ไซส์นี้ขนาดแบบอื่นเนาะไอคอนแบบอื่นอย่างนี้นะครับผมนะอาจารย์ทําให้เป็นแนวทางนะครับพวกปุ่มอะไรต่างนี้ก็ปรับได้ตามต้องการเช่นกันนะครับอาจารย์จะลองปรับ92ได้ไหม92 37อ่ะ คือจะพยายามทำให้มันสวยที่สุดเนาะวิด92อะ537อาประมาณนี้เห็นไหมต้องใช้เวลาเพราะว่าบางที uh, ความสวยงามนี่ต้องใช้เวลาในการเก็บตกนะอาจารย์ดูว่าตรงนี้ Browse Button น uh, ะเก็บรายละเอียดนะอันนี้ Clear Button เนาะอันนี้ Picture Box หนึ่งอันนี้ Description Text Box Category Name Text Box ก็จะประมาณนี้อันนี้ search button อันนี้ keyword text box เอาไว้พิมพิมค้นหาเนาะอันนี้ data review หนึ่งไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับก็เซฟจากนั้นทดสอบดูนะครับผมนะอันนี้พยายามอาจารย์ใช้เวลาในการเก็บตกนิดน,นึงนะการออกแบบก็จะประมาณนี้นะครับเมนูไฟล e เปิด category management ขึ้นมาปุ๊บอ่าเราก็จะสังเกตว่าฟอร์มเราพร้อมที่จะเขียนโค้ดแล้วนั่นเองนะเราอาจจะเก็บตกในส่วนของการยืดขยายฟอร์มก็ได้นะอย่างเช่นนี้อาจารย์ขยายปุ๊บแล้วพวกคอนโทรลต่างๆมันไม่ไม่ไปตามเนี่ยเราก็อาจจะปรับตามความเหมาะสมได้นะตรงนี้นะครับผมซึ่งเราเรียกว่าเป็นการปรับแองเกอรนะแองเกอก็เดี๋ยวอาจารย์จะปรับให้ดูนะ แองเกอร์ก็คือตัวนี้อาจารย์จะคลุมพวกนี้ก่อนนะตัวนี้เนี่ยตรงนี้อาจารย์จะให้เป็นท็อปไร h t อย่างนี้นะเพื่อที่จะดูเขาจะยืดขยายตามไหมนี้นะอนลองก่อนนะท็อปไร h t เนี่ยพอเมื่อกี้มันไม่ยืดใช่ไหมอาจารย์จะลองสองักสองสองสองอันนี้ก่อนปุ่มกับเทคบ b ็อกนะล็อกเอนเข้าไปแล้วเปิดตัวแคตตากรีนะนี่นี่อาจารย์จะแม็กซิมัยใช่ไหมปึ๊บอ่า อาจารย์จะสอนให้ทำงนี้แหละนะครับผมเพียงแต่ว่าเราต้องไปทําทุกตัวนะครับทำท็อปไรท์ให้เหมือนแบบนี้เห็นไหมเวลายืดขยายเนี่ยเขาจะไม่ไม่เสียอะไรนะตําแหน่งอะไรต่างเนี่ยมันยังสวยงามอยู่นะแบบนี้่าทําแบบนี้กับคอนโทรลอื่นๆนะครับผมท็อปไรท์นะครับอเราเลือกทั้งหมดได้ไหมแองเกอร์เป็นท็อปไรท์ดูเลือกทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะ อ่าเป็นท็อปไรนะแล้วตัวนี้ Data Git View มีไหมอ่าตัวนี้มี t o อปเลฟอาจารย์ให้สีมุมเลยเฉพาะ Data Git View เพราะว่าเขาต้องขยายทั้งหมดใช่ไหมเหมื่อได้แบบนี้ปุ๊บเซฟทดสอบเลยทีเดียวล็อกอินเข้าไปเป,เปิดตัว category ปุ๊บลองขยายครับปุ๊บอ่านี่แหละที่อาจารย์ต้องการนี่มันมีรายละเอียดตรงนี้การออกแบบนะ เล็กๆน้อยๆทาให้เวลาที่ผู้ใช้โปรแกรมเราเขาเขาไปเผลอกดตัวเนี้ maximize หรือ restore down เนี่ยนะเห็นไหมฟอร์มของเราก็ยังเป็นไงยังดูสวยงามมันเองนะนี่โอเคครับในส่วนของการออกแบบฟอร์ม category management ก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมานะเขียนโค้ดกันในเลคเชอร์ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม